ไม่ค้านสายตา หนุ่มฮ็อตคนนี้คว้ารางวัลใหญ่หลังซีรีส์ที่เล่นดังทั่วเอเชีย สมควรแก่รางวัลล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบสาม ที่งานประกาศรางวัล DDU Korean Drama Awards ครั้งที่ สาม รางวัลนักแสดงหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยม ตกเป็นของพระเอกหนุ่มสุดฮ็อตอย่าง มุนซังมิน จากซีรีส์เรื่องดังอย่าง Under the Queen's Umbrella สำหรับมุนซังมิน เป็นนักแสดงและนายแบบชาวเกาหลีใต้ ภายใต้สังกัด ออซัมเอ็น ที่มีชื่อเสียงจากการรับบทองค์ชายซองนัมในละครโทรทัศน์ดราม่าคอมีดีของทีวีเอ็นเรื่องใต้ร่มราชินี สองพันยี่สิบสอง เขาเปิดตัวในฐานะนักแสดงในปี ค ศ สองพันสิบเก้า ในเว็บดราม่าเรื่อง สี่เหตุผลที่ทำไมฉันเกลียดคริสต์มาส